ดีทุกท่านนะครับ สวัสดีทุกคน เออเดี๋ยวรออะไรอยู่รถ <laughs> วันนี้มีอะไรนะครับ
มาก่อน
พี่น้อง เอฟ ซี นะอ้าว นะครับ อันนั้นเราก็ไม่ขอยุ่งนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี นะอืมเราไม่ขอยุ่งนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี นะ เราก็จะพูดเรื่องของเรานะครับ เราก็อยู่กับ เอฟ ซี ของเรานี่แหละสนุกสนานแบบพีฮาปาร์ตี้
อยู่กับนิทานของเราดีกว่า
อ่าเราก็อยู่กับนิทานของเรานี่แหละครับ พี่น้อง เอฟ ซี นะ อ่าใครจะมีปัญหาอะไร ใครจะทะเลาะกับใคร ใครจะโกรธจะแค้นกับใคร มันก็เรื่องของเขาพี่น้อง เอฟ ซี
เรารู้เราช่างเขาอะไร
อืม นี่นะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะอ่าเรามีจุดยืนชัดเจนนะครับ ก็อยู่กับ เอฟ ซี ม่อๆแม่ๆไปนี่แหละพี่น้อง เอฟ ซี อ่านะครับเนาะ เอฟ ซี มาจากไหนเราก็รู้นะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ เออเราก็ไม่ได้ประมาทหรอกครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ เอฟ ซี เป็นคนตัดสินใจเองนะครับเนาะ
ไปเราก็ไม่ชอบยุ่งเรื่องใครด้วย
อืมแล้วก็ไม่ชอบยุ่งเรื่องของใครนะครับนอกจากอีหยวง <laughs> กับบอกหัวลูนมิด
บ่แมนเนี่ยเขาอันเขาอัน <coughs> เขามีเรื่องหยังก็ไปเว้านำเขาจนขวัญบ่แมนเด้อซุมข่อยบ่เป็นจังซั่นเด้
บ่แม่นได้สิบ่พอเพ่แว่นำเขาบ่บ่นะครับพี่น้อง
อืม
เอฟ ซี นะเฮาสิเว้าแต่เรื่องเฮาอย่างเดียวล่ะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ อืมแล้วก็พูดแต่เรื่อง <laughs> อ่าเรามีจุดยืนชัดเจนนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เราก็รู้นะมันจุดไหนจุดไหนนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ
พี่นี่ถาม
อ่า
วันนี้หูอื้อวะ
นะ ว่าอ๋อครับผมนะ
ไม่ไปช่องไหนเลย
อืม
ไม่รู้ไม่รู้
มันก็เป็นธรรมดานะครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็เรื่องผลประโยชน์ผลประโยชน์นะครับพี่น้อง เอฟ ซี การเข้ามาก็เออมันก็จะมีรายได้นะครับพี่น้อง เอฟ ซี เป็นที่ตั้งนะครับเป็นหัวใจหลักนะครับเป็นหัวใจสำคัญ <laughs> เออนะครับ <laughs> อ่ามันไม่มีใครรักใครจริงหรอกครับพี่น้องพูดได้ได้เลยนะ
ขนาดพี่น้องค้านตามกันมาก
นะ โอ้ยขนาดที่ <laughs> ขนาดที่หัวยันตีนเดี๋ยวออกมากันยังฟ้องร้องกันด้วยครับพี่น้องเอ้ยนะครับ
เชิญมาสักก็มาเห็นกัน
นับภาษายังขนาดลิ้นอยู่ในปากเขาแพงคักๆนี่หูจักว่ามันเจ็บกันยังหลงหย่ำครับพี่น้องเอ้ย <laughs> แม่นบ่ล่ะเออก็ว่านั่นมันถึก <laughs> พี่น้องกันออกมาแต่หู้เดียวกันครับที่หัวยันตีนกันออกมากันยังเอากันอยู่ครับนับภาษายังกับคนอื่นครับเนาะ
อืม
อืมนะครับนะ อะไรนี่เอาน้ำมาราดให้นางอ้วนไปดับไฟมันเอาโบอยู่ไรสปนำซื่อๆเดี๋ยวโบอยู่เลย
ขับทางดับเพลิง
เออ โอ้ยมันสิได้ที่
ไฟมันลุกแห้ง
อันดับเพิ่งจังไหนนั่นอันเทศบาลก็บ่ได้เติมน้ำจะไปหาน้ำอยู่กระทึกหนึ่งน้อง
ดับก็ได้ดอก
มันดับบ่ได้นะครับนะ
เฮาหลีกออกมาซะมันฮ้อนก็ได้เออ
อืมดับบ่ได้ได้ครับพี่น้อง เอฟ ซี บ่ได้มันสิมอดลงบ่เอาเอาไปใส่อีกแล้ว <laughs>
เออน้ำมันหมดอีกแล้ว
แต่บัดสิมอดเป็นจักเทื่อ แต่บัดสิมอดเป็นจักเทื่อนะครับพี่น้อง เอฟ ซี แม่นบ่ล่ะพี่เก่าโอ้ย เอออันภาษารถเทศบาลคันเดียวมันเอาบ่อยู่เลย <laughs> น้ำก็บ่ทันได้เติมอยู่ อืมนะครับแต่มันสิมอดได้นะครับมอดมานี่ห้าปีหกปียังคือเก่า <laughs> ไม่มีไผมอดได้แน่ ไม่มีใครมอดได้นะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ เออเอาแล้วก็แต่แล้วแต่ใครก็หัวใครหัวมันแล้วแต่ไผแล้วพี่น้อง เอฟ ซี นะ <laughs> บ่ได้อุ่นน้ำไผเด้อนี่นะ อืมนะครับมันเป็นปัญหาเรื่องส่วนตัวของเขานั่นน่ะอืม
อันแล้วก็เราที่เป็น
แม่นบ่
เอฟ ซี ก็อันเวลาไปก็คอมเมนต์ก็ระมัดระวังกันด้วยนะคะ
อ่าระมัดระวังเด้อมักไผแพงไผก็เบิ่งเอาจุบเจือเด้อพี่น้อง
อืม
เอฟ ซี เออเฮาก็ใหญ่มาคู่คนแหละคิดคิดได้เป็นแล้วเนาะ คิดเป็นทุกคนนั่นแหละไม่ต้องเว้าหยังหลายเฮาก็ใหญ่แล้วพี่น้องเฮาก็ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านโลกมาเยอะแล้ว
แม่นได้คอมเมนต์เอามันเด้อ
มันบ่แม่นไดครับพี่น้อง เอฟ ซีเออ
<laughs> คอมเมนต์เอามันเดี๋ยวได้
นะ
ได้เรื่องเด้เนาะอืม
เออ เบิ่งเอาแยกแยะเอาพี่น้องเอ้ยตัดสินใจเอาเองโทรศัพท์ก็อยู่ในมือเจ้าแม่นบ่ล่ะ อืมนะครับเนาะ
มาฟังนิทานสองของสองข่อยเด้
อ่านะครับพี่น้อง เอฟ ซี มันมัน
มาหัวสองข่อยดิ
มันก็ธรรมดาแหละครับพี่น้องในช่วงไม่มีผลประโยชน์นะนะเรื่องอะไรมันเขาก็มาเข้ามาก็เป็นธรรมดาใช่ไหมในเมื่อมันหมดผลประโยชน์มันก็เป็นธรรมดาแหละครับมัน เออมันเป็นสัจธรรมอยู่แล้วนะครับพี่น้อง เอฟ ซี อย่าไม่มีอะไรที่จีรังยั่งยืนหรอกครับพี่น้อง เอฟ ซี คนเราก็มีเกิดแก่เจ็บตายก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ อ่าสำหรับตัวผมนะก็มีจุดยืนที่ชัดเจนนะครับเราไม่โพ่โว่เพ่เว่นะ อืมนะ อ่ามีจุดยืนที่ชัดเจนนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็อยู่กับ เอฟ ซี แบบนี้แหละครับนะ ขอบพระคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาเป็นกำลังใจนะ อืม <laughs> อ่าในเรื่องของเขานะครับแล้วเขาจะพูดอะไรมันก็เรื่องของเขา เรื่องสื่อเรื่องอะไรเขาจะมาพูดอีกแบบนึง อ่ามันเป็นธรรมดาอยู่แล้วนะครับในเรื่องของสื่อของอะไรเนาะในเข้าเขาเข้ามาหาทรงหาแสงใช่ไหมล่ะ
เขาก็
อืม
มาหาแหล่งข่าวนั่นแหละเขาก็ต้องทำทุกวิธีทางให้เข้าถึง
เขามาหาแหล่งข่าวครับพี่น้อง เอฟซีทำทุกวิธีทางที่จะเข้าถึงได้ เอ้าต่างคนก็ต่างแย่งกันเห็นไหมครับถือไม้แต่ละคนแต่ละคนน่ะนะโอ้ยครับประทางหดปากหมดนะ
โอ้ข่อยเห็นแล้ว
เออปากหดแตกหมดแล้วปึ๊กโอ้ยนะครับพี่น้อง เอฟ ซีญาติกันในบัดนี้
ข่อย ข่อยเห็นแล้วเห็น
ซิ่งกัน
เห็นสถานการณ์นั่น
เราไปเจอสถานการณ์จริงแล้วบัดนี้โอ
ไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ค้รั้ง
ย เหยียบหัวตีน
ซิ่งกันเถอะเด้อ
เหยียบหัวตีนคอยแม่นบ่เบิ่งว่าเออนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เฮาทายอยู่ดีๆมันมาตันเฮาบักฮามึงกดศูนย์ในพี่น้อง เอฟ ซี ขอโทษครับพี่ขอโทษครับพี่ โอ
เขาถือว่าเขาเขาถือว่าเป็นสื่อใหญ่ไง
้ไม่มีมารยาทเลยพี่น้องเอฟ ซี เป็นสื่อยงสื่อใหญ่ห้วย มันต้องมีมารยาทบ้างนะบางครั้งก็เนาะพี่น้อง เอฟ ซี นะ เพราะอะไรครับมันเม็ดเงินไงเข้าใจไหมครับว่าเม็ดเงิน
ก็เข้าใจแหละการทำงานของเขามันเป็นแบบนั้นอืมแล้วก็
เออ <coughs> ครับผม มันเหมือนกันแข่งแย่งชิงดีกันไงครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ เฮ็ดไปแล้วบ่ได้เงินเพิ่นสิเฮ็ดไปหยังแม่นบ่ครับพี่น้อง
แต่ก็ เออ
เอฟ ซี ยอดวิวยอดไลค์บัดนี้มันมหาศาลเด้ มันสร้างเม็ดเงินเด้ครับพี่น้อง เอฟ ซี แม่นบ่ทำยังไง <laughs> เพื่อเพื่อจะไปเข้าหาแหล่งข่าวได้ ทำไมที่จะอยู่กับแหล่งข่าวได้อ้าวคนไหนที่อยู่กับแหล่งข่าวได้โว้ยครับพี่น้อง เอฟ ซี
ผู้ใดเข้าถึงแรงข่าวได้นี่เอ่
ใช
อ
นะ
เป็นเม็ดเงินค่ะ
เราเรารู้หน้าไม่รู้ใจหรอกครับพี่น้องว่าจิตใจเขาคิดยังไงกับเราใช่ไหมล่ะอ๋อ
เออ
นะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะ เอออันนี้จะเล่าให้ฟังนะพี่น้อง เอฟ ซี ขนาดว่าง่ายๆเลยพี่น้องกันทีผัวยันตีนกันออกมา ก็ยังบ่ถือกัน อืม
ฟ้องร้องคดีความกันอยู่
ก็ยังฟ้องร้องกันอือถึงนึงน้องเห็นบ่ ขนาดพี่น้องเดียวกันเด้นี่
ตัวอย่างมีให้เห็นใช่ไหม
ตัวอย่างก็มีเห็นเลยนี่ชัดเจนเลยนี่
<laughs>
เห็นบ่ เห็นบ่ น้องกับเอื้อยบัดนี้ น้องกับเอื้อยเอื้อยรุดแล้วบัดนี้นิทานเลยนี่เอาต่ออีกเห็นบ่ อืมนะครับนะ อันนี้แหละมันไม่ไม่มีอะไรที่นั่นหรอกครับพี่น้อง เอฟ ซี นะอืม พี่มิตรสวัสดีครับนะ มันไม่มีใครจริงใจหรอกครับพี่น้อง เอฟ ซี ไม่มีใครจริงใจต่ออะไรหรอก ขนาดผัวเมียกันเนาะเอาก็ยังป่ากันครับพี่น้อง เอฟ ซี ขนาดผัวเมียกันเซิงกันคู่มือคู่เว้นนี่เอาเว่าจ้อๆนี่ <laughs> เว่าจ้อๆน้ำมีแห้งนี่โบ้ยครับทั้งกอดทั้งหอมบัดนี้ครับพี่น้องเอ้ย เออยามให้กันพิดกันเบิ่งเอาแล้วครับบัดนี้เอาก็บ่คิดในยามเซิงกันเนี่ยมีแห้ง แม่นบ่ล่ะ บ่ได้คิดกว้างคิดไกลดอกเอาแบบจ้อๆเลยครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ อืม
บ่ได้คิดว่าอัน
เออ
บ่ได้คิดไปฮอดว่าคนหูจักกันหรือเพื่อนกัน
แม่น ขนาดเมีย
ผัวเมียกันนี่ก็ยัง
ขนาดเมียข่อยเซิงอยู่คู่มือคู่เว้นข่อยยังบ่ไว้ใจมันเลยนี่บ่ได้ไว้ใจมันเลยนี่เออนอกจากพ่อแม่เราพี่น้อง เอฟ ซีนะ
<laughs> มึงบ่ไว้ใจอหย่างกู
บ่ไว้ใจเลย ยามมันด่ามันก็ด่าเด้อครับ
หมอนึกว่าว่ากูจะไปเซิร์ฟผู้อื่น
เออนะครับ บ่บ่ไว้ใจยาม ยามบักด่ามันก็ด่าแล้วบักตายดับบักฮากินตับบักฮากินปอด
เดี๋ยวมึง มึงว่าให้มันเคลียร์ก่อนว่าบ่ไว้ใจคืออหย่าง
บ่ไว้ใจเรื่องด่านี่แหมครับพี่น้อง
เออ
เอฟ ซี นะเออนะ
ถ้าว่าบ่ไว้ใจย่านกูไปเซิร์ฟผู้อื่นก็บ่มีทาง
บ่แม่นตักสั้นนะบ่ไว้ใจเรื่องมันด่า เออเรื่องมันด่านี่ขนาดว่ามันธรรมดาก็ด่าได้ครับพี่น้อง เอฟ ซี แม่นบ่ล่ะเออนะนับประสาอะไรขนาด ลิ้นอยู่ในปากเราแท้ๆนะครับพี่น้อง เอฟ ซี
อายามเห็นให้ด่าก็ด่าล่ะเนาะ
เออ แม่นเด้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ก็บ่ซ้ำพ่อซ้ำแม่เฮาดอกครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ อืม บ่ซ้ำดอก